เออสวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยคือเก่าดำมื้อนี้ มื้อนี้มาพร้อมทีมงาน
ผมว่าตบเกี่ยวน้ำมัน
ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆฮ้อนๆ
มันตบเกี่ยวน้ำมันมันเสือบระวังเด้อ
อื้อหือ
ไปปลาไป
ถ้ามันป่าใจ
ว่าแม่นเจ้าเด้ มึงเหมือนก็ไปท้องติดจังเดียว อืม ออกดัง
บ่เข้มเดี๋ยวเส้น ห่อสีเขียวไหม
อื้อหือ
เขาว่าพี่ได้เขาไม่
เส้นเหนียว
มันทำปั้น
บ่นุ่ม
อื้อหือ ลูกเดือดครับลูกเดือดอื้อ กรอบปานบักทั่ววะ
น้ำหนัก
อืม
อย่างเงี้ยครับ
พอดี เอฟ ซี เพิ่นต้องการให้เฮ็ดนะ ยำเส้นบ่ขาดวะ อืม ผักเป็นกอ เนี่ยเปรี้ยวๆครับโอ้ย
เว้ยปืนเบิดทาง
อืม อื้อหือ อืม ผักเข้าขึ้นหน่อยแต่ว่า
โอ้ได้ไรเดี๋ยวเนื้อเปื่อยไหม
เนาะได้หลายอยู่
อืม เนื้อเปื่อยได้เต็มถ้วยครับร้านนี้โอ้สุดยอดแฮง
บ้านยังบ้านไหนครับ
น้องแหวง
กัดตามแยกน้องแดงนะ
บ้านเฮามางานเหมือนบ่
ไม่เป็นจั่งใด
เออมีแค่วัด
กันใจกินผักด้วย
ต้องได้ดีป่ะ
อืม เออ
หึ
ต้องได้ดีป่ะ
นี่หนึ่ง ยิ้มเลย
ไม่ดีป่ะ
มึงรู้ว่าไปให้เบิร์ดอยู่ มึงก็กินได้เลยเนาะ
กินรู้ว่าจะไปฝากอหย่างเวลาเหลือบักหลาย แซ่บ
อืมมื้อนี้มีทีมงานมากินนำครับ อืมคุณ
ยอดครับ ไอ้ยำเดียวต้องเลย
อืม สั่งก๋วยเตี๋ยวปานใดเกาเหลาครับ เส้นหมดก่อนเนี่ยนี่
นี่ครับ อัน เอาหน้าเขียวพิเศษครับ
อู้
เด้อ
น้องหนึ่งครับ
โอ้โหโทษโทษโทษอะไรบ่เห็น
อู้ อืม โอ้
ใครอยู่หัดเตียวก่อนยน มีเหม็นหรอมั้งนะ
กูไปทางใหม่ก็ได้ <laughs> โอ้ อืม มีผักอยู่บ่ ขอเพิ่นอีกได้เพียง
ครับไม่ครับ
อืม
มันไม่จอดซื้อไปกินบ้านในไรหรอก ไม่อาจจอดซื้อไปกินพ่อกินบ้าน
จอนนี่บ่
เออเร็วไร
เขาวิดีโอโค้งมัน
ถ้าสงการร่างกายตอนนี้อยากกินข้าวพี่เย็นมาแน่เลย
นายกไหวไหม เป็นทนายเป็นทนายนะ เออ
กินก็แสบมา งามมั้งนางก๋วยเตี๋ยวใส่เครื่องปรุงมาแมงโคตรแสบเลย
พี่ว่าปรุงในพิเศษได้สั่งปรุงมามา
ไม่ใช่ต้องพริกขึ้นมา
เครื่องปิ้งอะ
อืม ใส่เครื่องปรุงกับพริกขึ้นมาน่ะ
ไล่สดเลย
ขาดอะไรสมัยนั้นไหม แค่คอแล้วมันไหม
ฉันอาจจะพูดไม่เขียน
ยังว่าเนี่ยมันเป็นเช่นนี้นะ คนเรามันดีเขาพอลงสมัยรุ่น เออ ผมไม่ว่าดีอ่ะ
มากไม้มหาศาล
นายก
โอ้ เสียบมากมากเลยมหาศาล
ลั่นไหนเนาะ
หืม
ลั่นไหน
นับพิมพ์นับพิมพ์
ถ้าเต็ม
อืมนับพิมพ์แล้วอันใหญ่นี้แล้ววะ บ่ค่อยได้ไปกินได้อยู่ช่วงนี้
ด้วย
เดินได้เดินสายหากินก็ หากินยากตัวก๋วยเตี๋ยว
โอ้ต้นมาให้กินน้ำมา
ฮะ
ต้น
ว่า
ต้นมาปอกเปียก
บักแตงโมมัน
ลาคมเหรอเนาะหนาตาคม บอกกินหมูก๋วยเตี๋ยวกับตาคมเหรอ ตาคมร้อยหนาสดจริงไง
น้องมา ไอ้โนต